ສະບາຍດີທຸກທຸກໆຄົນ มื้อนี้มากิน dim sum อยู่ Santa Ana พูดนะคนหานะบักละลาย
Only way outside.
ฮะไปถ่ายใส่เซียว
I gotta go wash hand.
คนถ่าเลี้ยนแถว เป็นร้อย ไปนอกดิเออ ไปเอาไปไปถ่ายอยู่นอก ครึ่งชั่วโมง อันนี้มา
No, you came out.
อยู่ Santa Ana
Yeah,
There's another entrance down the west.
I know.
You came up. There's a second floor.
ว่า
มึงบอกทางไหน
อันนี้เมืองเวียดนะพี่น้อง
No. นี่ขั้นใดนี่
ยางขึ้นมา
เออแล้วชูมานั่งเลย
No, I thought there's another.
เอาอยู่ Santa Ana เมืองเวียด อันนั้น
You get inside.
shopping mall ของเมืองเวียด shopping mall ของเวียด
Shit, man, that shit is like fucking uh, really tight.
Why you gonna be late? Wow, man.
เขาเตรียมปีใหม่กันพวกนะแม่นวะ
I was about to say there's fucking
เขาเขาเตรียมปีใหม่กัน
there's another restaurant down the street, but they have
It's gonna be same
Vietnamese New Year's coming soon.
dim sum too, the same shit.
shit, dude. นี่รถมา S U V สีเขียวถอยมาจอดข้าง
อืม โอ้ คนบักหลายๆเนาะมื้อนี้
ทำไมเนาะ
ปีใหม่
มันก็เบิ่งเลยเนี่ยสีแดงนี่เนาะ
โอ้แม่นว่ะ
มามาต้องถาม
นี่หม้อ
ไป let's go ได้โตละคนหลายขนาดมื้อนี้มันเขาเฮียนเด้
ไม่ว่ามันตัวน้อยบ่สิบแปดปี
เออ
ตัวน้อย
นี่กินข้าวมากินข้าวพี่น้อง ให้เบิ่งทายให้เบิ่งโต๊ะมังกร
Beef dumpling, barbecue, and the shrimp.
Yes, sir.
Let me have
How many?
two.
Two, two.
Anything else you have?
Just leave only. Beef dumpling.
มาแล้วพี่น้อง
เอาถ่ายยูทูบไปนึงก่อนกัน
เอาเอาสาวๆอะ
Thank you.
ใส่แจวสู่ ขอแจวนะ
แน่บ่บอกว่าเบิ่งเบิ่งหน้าแม่น่ะให้ยิ้มเลยเนี่ยหากอก็เบิ่งหน้าเพิ่นแน่ยิ้มแน่
Alright, thank you.
เอ้ย
ใจเย็นๆงานนี้
ใจเย็นๆเซี่ยว
เข้าก่อน
กินข้าวกัน
เป็นมาจากเบื้องหน้า
นะ
อันนั้นเอ็นว่าเดี๋ยว
อ๋อแต่ทำนี้คือว่ามันเป็นเอ็นเอ็นคือนั่นมันเป็นเปื่อยมันแซ่บอยู่ แล้วเอามือมา
เอาลงก่อน
อีกอ่ะ
No, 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 no.
เอาชิมมา
สั่งมันอีกอ่ะ
ลองชิมมาดูเซี่ยวแซ่บอยู่
อืม เจ๊ว่ะ
แซ่บอยู่ว่ะ
ทำมาลงเลยอ่ะ
หาข้าวอ่ะ นะพี่น้อง ทุกคนกิน Dim Sum เด้อ อืม แซ่บ เนาะ
ก้อนใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
ก้อนใหญ่กว่าไหน
ก้อนเนี่ย สิบบาท
กินแต่อาหาร
บ่สี่เพื่อน
โอ้
หาลุย
อืม
อืม
แล้ว
ฮ้อนฮ้อน หาเก้าใส่ป่ะ ไม่เกี่ยวอยู่ว่ากินตีนไก่ ทางฮ้อนพี่น้อง Dim Sum บักซิด บักซิดว่าโอ้เซียวกูไปหามึง พากูไปเที่ยวเรื่อยๆเลย
อ๋อเพราะว่าเป็นเป็นที่มาเดือนห้าเลย
มาเริ่มมาแล้ว
เดือนห้าผมไปอยู่ไปหาเมื่อกี้มึง
For the try the cucumber.
อืม
Order you try the cucumber and just cut it. A new one.
Okay.
You try the cucumber and you cut a new one.
Okay, all right, all right, all right.
บอกบอกข้างหน้า
The menu có cái menu cũng có.
This one to order?
Only one. Only one
I order one.
Only one. Okay. Two, three, four.
This one to order?
Yeah, two order.
Together.
Thank you, sir. Thank you.
Thank you.
Can can I order uh, Chinese broccoli?
We have it. Wait, it's order coming.
Oh yeah, okay, okay.
Two order coming.
You order.
Hey.
เอาไปสุลุยฮ้อนฮ้อน เอากล้วยมาหมดเลย
ครึ่งทางแล้ว
หืม
เอามากับลูกครึ่งทางแล้ว เอาก็กินพริก
เอาเนื้อหนึ่ง
อืมฮะ
แซ่บอยู่นะ
แตงบอมแตงของเบิ่ง มากินของเวียดแซ่บ ว่ะ
You want the shrimp barbecue pork noodle?
No. Thank you.
มามาขอซ่อมนี่หน่อย
ฮะ
มา
เอาต้อยว่ะ
โอเคพอแล้วพอแล้ว
แตงลอง
cucumber ลองหนึ่งหนึ่งอันนี้เขาเอิ้น หนึ่งกระดูกข้าง
มาลองมึงแซ่บสั่งมันอีกบ่
หนึ่ง เออ ลองมาดู
เนี่ย
มาทุกคน
เนาะเอาอีก
กินก้อนกินก้อน
เลือกบอบางวันผู้ใดกินก่อน กินมันเบิดก่อน ไปเย็นบ่พอสั่งไว้
แตงก็แซ่บอยู่
ไหนเนาะ มันว่ามัน เออ new one new one
เฮ็ดใหม่เลย
ว่าโอเค new one new one put here put here.
เอาแนวกินอะไรเนี่ยเจ้า แนวกิน โอ้คักอยู่เลย
บอกว่ามันแซ่บเลย
อืม
เรียกภาพ
มาลองตีนไก่
เรียกภาพน้อยๆเนาะ
เอาของห้องร้านมา
ลองตีนไก่ มาทุกคนกินตีนไก่ โอ้เบตีนไก่เบลเลยลุย
แล้วก็เสิร์ฟไว้เนาะ
อืม
เอ็นคือบ่มีรสชาติ
อืมอันนี้คือเอ็ม ช่วยนะ
มันบ่มีรสชาติเพราะว่าใส่แป้ง
ใส่เปิด ใส่เปิด จำเจียว
เออจ้ำแจ่ว แบบมันบอกเป็นตุ่มเป็นอันนั้นเนาะอันตุ่มแซ่บเลย
ตีนแซ่บอยู่เลย เอาเมียก็ fish ball ว่ะ
มันเลยแซ่บ
Shrimp ball ก้อย shrimp
ลูก ลูกศิษย์กุ้ง
อืม ก้อย shrimp
ลูกศิษย์กุ้ง ขอซอสหน่อยเนี่ยแจ็คกี้
อ่า
Can we have a chili sauce?
You get more? This one, this one too. Thank you.
อันนี้ลองซอส
แจ่วบักแตงแซ่บยุ่งๆขึ้นเนาะ
มา
Sorry, man.
อืม
Go ahead. I thought you want some too.
อืม
So. <laughs> All right, okay, all right.
ครับ
เด็กน้อยเบิ่งหน้าไปนี่บ่เฮ็ดเวียกนี่แม่เป็นเวียดนะเอาเป็นแม็กเลยเบิ่งหน้า
Yeah.
อ่ะ Thank you.
ม่วนเลยป่ะ
หมดแล้วแหละ
เออ
เอารถละเอออยากจ้ำก็จ้ำยังเหลืออยู่นี่
โอ้แซ่บ เดี๋ยวถ้าแซ่บดู ต้มผักหนึ่งกระดูกข้างหาเก้าตีนไก่
เรื่องยอ
ซีดไว อันนี้ต้มเครื่องในอันนี้เป็นอย่างเอ็นนะหนึ่งเอ็น
เอ็น
ลุยลุย
ป่านโรงเรียนนะตุ้ย
กินต้มผักกัน
กอคอ
ต้มผักกานามาลุยอืม
เนี่ยตุ่มเลือดว่ะ
อืมมีปอดมีมีปอดมียังตรงไหน
ก็เคย
เครื่องใน
ก็คนในขึ้น
ต้ม
ช่วยมา
แนป
เออหมดแล้วเออมันนั่งนี้ก็ตรงนี้ให้เจ้าเข้า
จอดรถอยู่อ่ะ
ว่ามันหากว่าเอกสิบฮะ
มา
มันแอคซิเดนต์นะ
โอ้ครึ่งชั่วโมงพุ่นแหละ
หาบอลจอดรถเขาบ้านนี่ครับบอลจอดรถ
หาบนจอดรถ Thank you.
ต้มเครื่องในแซ่บอยู่เลยเชียว
ครับ
เออ
อ่ะ
เปื่อยต้มเครื่องในเก่ง
อืมได้ครับอืมอ่ะ
คักไว้ก่อนทอด
อือหือ
มาลองเลือดเลย
นะ
เลือด
เอ๊ะเนี่ยมันจะกิน
ว่าได้กินโดนแล้วเนี่ย
เครื่องในนี่ต้มเครื่องในก่อน
มาลุย
กูว่าตัวตัวนี้เบิ่งเครื่องในเบิ่งแซ่บกว่าตัวนี้
อืมนะนี่ครับคือ
มันมันคนละอันกันแต่ยังวะ
ตัวนี้ตัวนี้เขาเอิ้นสามสิบกีบ
สิบกี่อยู่บ้านเขาสาม
เออ เอาแต่คุกนะ
ถ้ามันล่างแล้วเนาะบ้านเขาไม่ได้ล่างไม่ได้ขูดมันล่างขูดแล้วบ่แซ่บแล้วมันมีกลิ่น บอกว่าคนลาวกินเนื้อ พวกอีสานยังกินพิลึก ร้านนี้ไปเปิดที่
คนเพียบ
โต๊ะ ที่
โคตรหลาย
เนี่ย
ค่านี่
ยิบ มีแก้ว
อืม
จิ้มเข้า
ตั้ง
เต็มเข้าได้จับ กล้วย กล้วยอันเจียวนะ ก็เข้าเดียวนะ จับซีนมากล้วย
แม่น
เออแล้วก็เอาอันนะเอาพักกันนะ
มาลุย
มามัดมันมันมัดเอาอยู่ เรียบร้อยคนเนี่ยพอถึงปั๊บเอาหลอกเอาใส่ จบ เบิ่งบ่เบิดซ้ำ เบิ่งแล้วบ่อยากกินข้าวเว้ย
หนึ่งพัก อ่าข้าวทราบอยู่ มาลุย อืม ครับ
หมอจะถ่ายรูปกินข้าว
นัดหมูมากินข้าว เสือสิงกระทิงแรก พอเทอ หนาวจะซี่มากินฮอตพอต หมดพี่น้อง โอ้ พอลงไม่วันนี่เอาจังซี่บ่ ฮะ ว่าเอาจังซี่แล้วมันซาใจแล้วนะฮอนฮอน
อันนี้เรามันแห้งแล้วก็
อืม
จุ่มใหม่แล้ว
แม่แม่เนาะ มันซาใจรถ โคตรเผ็ดเลยตัวนี้ ตัวนี้น้ำกระดูกเป็นยังไงเซี่ยวมีแห้งวะ หนาวจังซี่ต้องกินจังซี่ละมาทุกคน กินชิ้นจุ่มใส่เลย
เออใส่ดู
ใส่ผักเข้าไปห้องเฮ้าอะไรนะผักตั้งโอ กินหลายๆคนนึงก็แซ่บ ยากกันกิน
คนนึงเราเลย
ฮะ
ก็ดีไหม